สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะจ๊ะ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับเป็นชุดเซตนะครับเนาะ <laughs> ลองดูสัก4ชุดเซตนะครับถ้ามันผลตอบรับดียังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาลองอีกเป็นชุดเป็นเซตไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นชุดสุดคุ้มนะครับเนาะ ก็ลองมาสัก4ชุดก่อนนะครับ ขายเยอะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่หมด <laughs> ขายทีละน้อยนะครับเนาะ ก็ ขายบอนสีเป็นเซตเป็นชุดบ้างนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณป้าลาวันด้วยนะครับที่ ส่ง ปูกับกุ้งนะครับสดๆจากทะเลเลยนะครับส่งตรงมาจากเกาะช้างจังหวัดตราดเลยนะครับโอ้โห เนื้อหวานอร่อยมากนะครับ ป้าเขาก็ทักมาซื้อบอนกับผมนะครับก็ไม่ได้ต้นบอนสักที ทักมาทีไรก็หมดหมดนะครับเนาะ ป้าก็เลย สงสารมั้ง <laughs> สงสารตัวเองส่งกุ้งส่งปูมาให้นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับเนาะก็เป็นมิตรภาพนะครับของคนเลี้ยงบอนสีนะครับ ป้าก็ส่งปูแล้วก็ส่งกุ้งมาให้กินนะครับสดๆจากทะเลเลยเนื้อหวานมากฟิตมาส่งฟิตแช่แข็งมาอย่างดีเลยนะครับ ค่าเงินค่าส่งก็ไม่เก็บผมสักบาทนะครับโอ้โหป้า ผมนี่ชอบมากเลยนะครับพ่อกับแม่ได้กินแล้วชอบมาก แล้วก็ ทางเหนือนะครับทางเหนือมันไม่ค่อยมีของทะเลอะไรสดๆแบบนี้ให้กินนะครับพอเราได้กินแบบของทะเลสดๆก็รู้สึกว่าโอ้โหมันอร่อยมากนะครับทางเหนือก็มันก็มีขายแหละของทะเลแต่พอมาถึงมันเนื้อมันก็ยุ่ยเปื่อยแห้งอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยสดนะครับ อย่างนี้กุ้งเนื้อเด้งมากแล้วก็ปูก็เนื้อเด้งมากนะครับขนส่งของนิ่มซี่เสงนะครับป้าส่งมาฟิตแช่แข็งได้ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่า ส่งของสดมาโอ้โหฟิตแช่แข็งมาอย่างดีเลยนะครับเนาะขอบคุณป้ามากๆนะครับ มาเรามาเริ่มขายบอนสีกันเลยนะครับเป็นชุดเซตนะครับเรามาดูชุดที่1ชุดที่1กันเลยนะครับชุดที่1เป็นบอนป้าย ชุดบอนป้ายนะครับเนาะ ชุดที่1ขายชุดละ199บาทรวมส่งนะครับนี่วันเนี้ย199บาทรวมส่งชุดหนึ่งมี3ต้นเรามาดูชุดที่1ต้นที่1นะครับนี่ เท้ารำไพนะครับ เท้ารำไพเนาะชุดที่1ต้นที่1เท้ารำไพสวยครับดูครับ ทำป้ายๆแบบนี้สวยยากนะ นี่ต่อไปเป็นพรหมพิมานนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ ตอนนั้นก็โอ้โห คนตามหาเยอะมากแล้วก็แพงแพงมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาถูกแล้วบอนป้ายพรหมพิมานดูป้ายสวยทุกใบเลยเห็นไหม เห็นหลอดใหม่ไหมครับหลอดใหม่ก็ป้ายสวยนะครับเนาะป้ายตั้งแต่ใบแรก ยันใบสุดท้ายอันนี้ดีต้นนี้ดี ต่อไปเป็น นาลีบูรพานะครับนี่อันนี้ก็ป้ายแล้วป้ายชมพู นาลีบูรพานะครับ เดี๋ยวผมจะติดป้ายชื่อเวลาส่งผมจะติดป้ายชื่อให้ทุกท่านเลยนะครับต่อไปนี้ผมจะติดป้ายชื่อให้ละ เวลาทุกท่านเลี้ยงจะได้รู้ว่าเอ้ยต้นนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรนะครับง่ายดีเนาะ ชุดที่1นะครับเนาะชุดที่1 199 บาทนะครับดูครับไม่ถึง200 <laughs> จ่าย200ได้ทอน1บาท <laughs> รวมส่งด้วยนะมีปลายทางด้วยอ่ะปลายทางก็ไม่บวกเพิ่ม ปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะครับ โอนก็ไม่บวกเพิ่มนะครับวันนี้เฉพาะคลิปนี้ คลิปเดียวเท่านั้นนี่ชุดที่1ต่อไปชุดที่2ชุดที่2ชุดที่2เดี๋ยวยกมาก่อน นางงามเดินมาเลยชุดที่2 <laughs> นี่ อ้าวมาชุดที่2เท้ารำไพเหมือนเช่นเคยนะครับ ต้นแรกเท้ารำไพ ชุดที่2นะต้นแรกเท้ารำไพ ต้นที่2คือ นี่ ลูกไม้ด่างนี่ด่างสวยด้วย ลูกไม้ด่างสวยนะครับ ต้นที่2นะครับลูกไม้ด่างสวยเลย นะครับแล้วก็ต้นที่3นี่ณเมืองโนนแผง <laughs> มี2ต้นด้วยนะอีกต้นหนึ่งเผือก แถมไปให้นะครับ นี่หน้าเมืองโนนแผงดู <laughs> ถ้าขายนี่ก็ 200-300 อ่ะแต่เอามารวมชุดนี้ให้นะครับนี่ชุดที่2ชุดที่2นะครับใครจะเอาไป2ชุดเลยก็ได้นะครับชุดละ199 บาทเอา2ชุดนี้รวมกันเลยก็ได้นะ <laughs> นี่ครับต้นที่3ณเมืองโนนแผงนะครับด่าง นี่ ชุดที่2ผ่านไปต่อไปชุดที่3ครับชุดที่3ชุดที่3ผมจะพยายามคละนะครับเนาะ ชุดที่3ก็ ต้นแรกก็เหมือนเดิมครับเท้ารำไพ <laughs> เท้ารำไพนะครับเอาไปก่อนเปิดหัวก่อนนะครับ นี่ป้ายสวยป้ายแดงเขียวนะครับเนาะ เท้ารำไพนะครับ ต้นที่2เป็นซุนกวนนะครับดู นี่ไม้ด่างเขียวนะดู ด่างเขียวนะครับเขียวอ่อน เขียวเข้มนะครับแปลกนะครับซุนกวนนะครับต้นที่2ซุนกวน ต้นที่3เป็นดูลูกไม้ต้นนี้ซะก่อนนี่ลูกไม้คล้ายๆยอดมงกุฎ ด่างทุกใบนะครับ สวยงามมากด่างฮาร์ปนะครับดู โอ้ สวยต้นนี้สวยนะครับเนาะชุดที่3เอาไป199บาทรวมส่งโอ้โห ผมขายแบบไม่แพงนะเนี่ย199บาทรวมส่ง นี่ครับชุดที่3เนาะ บอนสีชุดเซ็ตนะครับชุดเซ็ตสวยๆเลย ต่อไปชุดที่4ครับทุกท่าน มี ชมพูทวีปนะครับ1ต้น นะฮะดูนะครับเป็นกระแสอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีคนตามหาแบบ โอ้โหขายดีมากแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ถือโอกาส ขึ้นราคาน้องโดยปริยาย <laughs> เนาะชมพูทวีปครับต้นที่1นะ ต้นที่2เป็นธาตุบางแก้วครับต้นนี้ก็โอ้โห ตอนนั้นแม่พันธุ์ 3-4 หมื่น โอ้โห 3-4 หมื่นเลยนะครับทุกท่าน <laughs> แม่พันธุ์แพงมากธาตุบางแก้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้ราคาก็ดีแล้วยิ่งหน้าม่วงแบบเนี้ยหน้าม่วงเนี่ยโคตรแพงเลยสมัยนั้นนะครับเนาะ ต่อไปครับต้นสุดท้ายเศรษฐีพันล้าน นี่ครับเศรษฐีพันล้านหน้าแดงด้วยนะ อันนี้เขาเรียกหน้าแดงนะครับนี่ด่างสวยด้วยเศรษฐีพันล้านหน้าแดง ชุดนี้อยู่ที่199บาท เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนกันเลย ทุกชุด199บาทรวมส่งนะครับนี่ มีปลายทางด้วยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆนะครับขายบอนสีแบบง่ายๆ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะขายแบ่งปันราคาถูกๆกันไปนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย ด่างๆป้ายๆสวยๆคัดมาหน้าสวยๆให้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้เลยนะครับด้านตรงมุมบนหน้าจอเลยนะครับ ทักมาได้นะครับเนาะมีแค่4ชุดนะครับวันนี้ก็ไม่เยอะลองก่อนนะครับเนาะ ถ้าขายเยอะเดี๋ยวมันจะขายไม่ออก <laughs> บอนสีไม่ค่อยสวยแล้วช่วงนี้เดี๋ยวรอฟอร์มบอนสีสวยๆเดี๋ยวค่อยมาขายกันต่อนะครับ ถ้าผลตอบรับดีเดี๋ยวจะหามาจัดเซตขายต่อนะครับเซตชุดสุดคุ้มเนาะเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีมากๆนะครับ สวัสดีครับ